สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับทีเด็ดสกอร์สูงแรก by จับนะครับ ประจำค่ำคืนนี้นะครับ วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ก็มีคู่ทีเด็ดสกอร์สูงแรกนะครับหนึ่งคู่ประจำค่ำคืนนี้นะฮะก่อนที่จะไปชมคู่ทีเด็ดประจำค่ำคืนนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดติดตามให้นะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดได้ทันทีนะครับ ไปคู่ที่เด็ดกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้บอลเยอะมากเลยนะครับ วันเสาร์มีทั้งกระชับมิตรทีมชาติ แล้วก็บอลลีกก็ยังมีอยู่นะคะแต่ว่าวันนี้ก็จะไปวิเคราะห์ ในรายการฮอลแลนด์ดิวิชั่นสองนะครับ ในรอบที่สามตรงนะฮะไปคู่ดึกกันเลยดีกว่านะครับ ระหว่างทีม เอ็น เอ ซี Breda และก็ ชาโวเล่นะครับ หรือชาโวนะครับ อ่านว่าชาโวก็ได้นะฮะ สถิติย้อนหลังนะครับ สถิติล่าสุดย้อนหลังห้านัดล่าสุดดีกว่านะครับ ก็เบด้าเพิ่งชนะ สองหนึ่ง เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ สองนัดเลยนะฮะ โอ้ยเจอกันสามนัดนี่ถือว่าสกอร์ต่ำนะครับ และก็ชาวโวเล่ชนะ หนึ่งศูนย์ ชาวโวเล่ชนะ สองศูนย์ นะฮะ ส่วนใหญ่เป็นชาวโวเล่นะครับที่ชนะเยอะกว่านะครับ มีสกอร์ในครึ่งแรกสามนัดจากห้านัดล่าสุดนะครับ ส่วน อ่า เอ็น เอ ซี เบด้านะฮะ เอาไปเป็นห้านัดล่าสุดดีกว่านะครับ ก็มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกสี่นัดนะครับจากห้านัดล่าสุด นะครับ แล้วก็แพ้แพ้หนึ่งเสมอหนึ่ง อ่าแพ้สอง นะครับแพ้สองชนะสองนะครับ เสมอหนึ่งนะครับก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะฮะสำหรับ เอ็น เอ ซี Breda นะครับมีสกอร์เยอะด้วยนะครับสกอร์สูงสามนัดเลยนะครับ เอาส่วน เอาชาวเล่นะครับชาวเล่เนี่ย โอ้ยถือว่าฟอร์มใช้ได้นะฮะชนะ เอฟ ซี ไฮโดรเฟนนะครับ ห้าสอง ชนะ เอฟ ซี ออส ห้าศูนย์ แพ้มาทิส ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ชนะอูเทค นะครับ หนึ่งศูนย์ ชนะ อ่า เอช เอส ซี ฮาร์เดนเบิร์กนะครับ หนึ่งศูนย์ นะฮะมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกสี่นัดนะครับจากห้านัดล่าสุด ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะฟอร์มการเล่นก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ไปดูในเรื่องของราคานะครับราคาวันนี้ อ่าวันนี้น่าจะเป็นฝั่งของชโวนะฮะ หรือชโวเล่นะฮะเป็นฝ่ายต่อนะครับไหลขึ้นจาก ครึ่งลูกเป็นครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็ราคาน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ แล้วก็ ศูนย์จุดเก้าห้า นะฮะ อ่ามีจุดสังเกตอยู่หนึ่งจุดนะครับก็คือราคาเปิดมาที่ ศูนย์จุดห้า อะไรก็แล้วก็ราคาน้ำมันจะเป็น ศูนย์จุดเก้าสาม ทั้งสองฝั่งนะฮะ ทีแรกนะฮะมีโอกาสที่จะ เอ่อทีมต่อน่าจะมีโอกาสที่จะเฉือนชนะนะครับหนึ่งลูกแต่ว่าพอราคามันไหลขึ้นเป็น อ่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือครึ่งครบลูกนะฮะแล้วก็ราคาน้ำมันก็ไหลขึ้นฝั่งต่อนะฮะแสดงว่าแบบนี้ น่าจะอยู่ที่ ไม่ไม่น่าจะไม่เกินนะครับน่าจะไม่เกินราคาต่อนะฮะเช่น ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยน่าจะจุดชนะอยู่ที่หนึ่งลูกนะครับ ถ้าราคาแบบนี้มันจะชอบชนะกันที่หนึ่งลูกเพราะว่าราคาพูนะฮะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า แล้วก็ สี่จุดสองศูนย์ เนี่ยสังเกตดูดีๆนะฮะ สี่จุดสองศูนย์ กับพูเสมอมันเท่ากันนะครับ ถ้าเท่ากันเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นบ่อยนะครับนานๆทีจะจะเห็นแบบนี้นะฮะ ถ้าแบบนี้นะฮะมีโอกาสที่จะชนะแค่ แค่ราคาต่อนะครับแค่ราคาต่อน่าจะเฉือน ที่หนึ่งลูกนะครับเช่นนะครับ เช่นหนึ่งศูนย์สองหนึ่งหรือสามสองประมาณนี้นะฮะน่าจะอยู่ที่ลูกเดียวนะครับ น่าจะชนะแค่ครึ่งเดียวนะครับ อ่าส่วนสูงต่ำเต็มเกมนะครับ สองจุดเจ็ดห้า นะครับไหลขึ้นเป็นสามเนี่ยยิ่งจะแบบนี้ยิ่งจะ ราคาสูงเนี่ยขึ้นเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ แบบนี้ไม่น่าจะเกินสามลูกเลยถ้าเป็นแบบนี้ น่าจะอยู่ที่สามลูกพอดีนะครับ ส่วนในครึ่งแรกนะฮะครึ่งแรกคาดว่าน่าจะมีหนึ่ง หนึ่งประตูนะฮะเพราะว่าสถิติทั้งสองทีมเนี่ยชอบมีประตูตั้งตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับเวลาเจอกัน ก็ชอบมีประตูในครึ่งแรกนะครับ มีโอกาสนะฮะมีโอกาสเป็นอย่างมากน่าจะ มีหนึ่งลูกให้ลุ้นนะครับในครึ่งแรกนะครับแล้วก็ ครึ่งสองครึ่งหลังครึ่งหลังน่าจะมีลูกสองนะครับหรือลูกสามนะครับเฉือนชนะ แต่ว่าถ้าวันนี้ เอ็น เอ ซี Beta สามารถทำประตู อ่าชโวเล่ได้เนี่ย ก็น่าจะเป็นสกอร์ สองหนึ่ง นะครับชโวเล่น่าจะชนะที่ สองหนึ่ง เพราะว่า แต่ว่าถ้าเบด้าไม่สามารถทำประตูชโวเล่ได้ก็น่าจะชโวเล่ก็น่าจะเฉือนชนะที่หนึ่ง หนึ่งศูนย์ นะครับ ประมาณนี้นะครับ คู่นี้นะ หนึ่งศูนย์ หรือ สองหนึ่ง นะครับคู่นี้นะชโวเล่น่าจะชนะประมาณนี้นะครับนอกจากว่า เอ่อแบบเกิดเกิดแบบว่า บุกแบบพับสนามเลยก็ไม่แน่นะครับอาจจะสู้กันอาจจะมีสกอร์เยอะก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมก็วิเคราะห์จากตามราคาที่ผมเห็นนะฮะ โอเคเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันในรอบตีสามนะครับ เอ็น เอ ซี Beta แล้วก็ อ่า พี อี ซี ชโวนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามนะครับสุดท้ายนะครับส่วนท่านใดยังไม่มีกลุ่ม วี ไอ พี นะฮะสามารถแอดไลน์นะฮะเพื่อขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เพื่อรับที่เด็ด อ่ามีที่เด็ดสูงแรกนะครับสูงแรกสูงเต็ม ที่เด็ดแฮนดิแคปด้วยนะครับทีมต่อทีมรอง นะครับมีที่เด็ดทั้งวันทั้งคืนรอบเย็นรอบดึกรอบเช้านะฮะ ก็มีติดตาม ได้นะครับ อ่าใน ตีสามนะครับตีสามวันนี้เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันนะครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ